จากเหตุการณ์ในคืนวันที่ สี่ มีนาเวลาประมาณ สามทุ่มกว่านะครับ ก็มีประชาชนหลายพื้นที่ได้พบเห็นลูกไฟสีเขียวนะครับที่มีแสงสว่างวาบนะครับ ปรากฏบนท้องฟ้านะครับ จากที่ทางสถาบันได้รับข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอแล้วก็ภาพถ่ายต่างๆ เราได้ดำเนินการในการตรวจสอบนะครับ คาดการณ์ว่าเป็นดาวตกชนิดลูกไฟนะครับ หรือที่เรียกว่าไฟบอลนะครับ ซึ่งดาวตกดังกล่าวนั้นนะครับ มีลักษณะนะครับเป็นแสงสีเขียวแล้วก็สว่างวาบนะครับ ซึ่งแสงสีเขียวนั้นนะครับจะมีธาตุองค์ประกอบประเภทที่เป็นธาตุโลหะประเภทนิกเกิลนะครับ ก็ทำให้เราเห็นสีสันต่างๆของดาวตกได้ ดาวตกหรือวัตถุต่างๆเนี่ยที่มาจากนอกอวกาศเนี่ยนะครับ ก็จะเสียดสีนะครับในชั้นบรรยากาศที่ระดับความสูงตั้งแต่ แปดสิบ จนถึงที่ระยะความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ วัตถุดังกล่าวส่วนใหญ่ก็จะมีการเสียดสีและก็เผาไหม้หมดไปในชั้นบรรยากาศนั่นเองนะครับ ไม่ได้สร้างความอันตรายใดๆนะครับกับพื้นที่นะ นอกจากนั้นนะครับในแต่ละคืนเนี่ยนะครับ นักดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์นะครับ เราก็มีการเฝ้าติดตามนะครับ วัตถุที่มาจากนอกโลกนะครับ เราพบว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะครับในแต่ละคืนนะครับ ก็จะมีจำนวนของปริมาณดาวตกเนี่ยนะครับที่เข้ามายังโลกเราเนี่ยมากถึงประมาณ สี่สิบสี่ ตันต่อคืนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็จะมีขนาดเล็กใหญ่ต่างต่างกันนะ พูดได้ว่าอาจจะมีเป็นระดับ หนึ่งล้านดวงต่อวันเลยนะครับ ซึ่งก็จะตกทั้งในช่วงเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนนั่นเองนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับที่เราสามารถพบเห็นได้และก็สามารถที่จะอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับ